เอกชนปรับประมาณการ GDP ไทยปี หกแปด โต สองถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากผลกระทบภาษีทรัมป์ ชี้หากไทยถูกเก็บภาษีเพิ่มเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ GDP ไทยจะโตต่ำเพียง ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันหรือกกรประเมินมาว่ามาตรการขึ้นภาษีของสหรัฐกดดันภาคการส่งออกรวมทั้งส่งผลกระทบต่อการจ้างงานและ เอส เอ็ม อี ค่ะ โดยภาษีศุลกากรที่สหรัฐประกาศเรียกเก็บจะกระทบสินค้าส่งออกหลายกลุ่ม หากถูกเรียกเก็บภาษีที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าส่งออกของไทยไปสหรัฐอาจจะหายไปสะสมประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทภายใน สิบ ปี รวมถึงยังเพิ่มแรงกดดันต่อกลุ่มเปราะบางทั้งลูกจ้างประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านคน และ เอส เอ็ม อี เกือบ ห้าพัน รายค่ะ พร้อมคาดว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะขยายตัวที่ สองถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าประมาณการเดิมที่ สองจุดสี่ ถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปัจจัยหลักคือผลกระทบของมาตรการภาษีของสหรัฐ โดยประเมินภายใต้สถานการณ์ที่ไทยถูกเก็บภาษีที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่งผลให้มูลค่าการส่งออกทั้งปีเติบโตเพียง ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่สำคัญนะคะ หากไทยถูกเก็บภาษีที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีหลัง GDP ปี หกแปด จะโตเพียง ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ